สวัสดีค่ะ วันนี้นีน่าพามาเที่ยววัดและปราสาทนะคะ โอเค
I'm gonna die from sweat.
มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้กำลังเดินเข้าไปค่ะ มาที่วัดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่
You have to walk all the best way to walk is this way past the big building and then down to the temple. And then you can go back through the walled garden.
อื
And they've got toilets over there.
มโอเค
What?
Alright.
Where are we? Where are we?
You're here.
You have to go all the way up there.
We here now.
We've got a mausoleum on the left, so we'll keep left.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ วันนี้นีน่าก็จะพามาเที่ยววัดนะคะ วัดฝรั่งค่ะ ก็จะอยู่ที่ Northern Ireland ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนเดินใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้ ค่ะ นี่นาก็มาฮอดวัดแล้วเนาะค่ะเนาะมาที่นี่แต่ว่ามันก็ติดผู้อื่นนะคะ ก็อยู่วัดนี่ก็อยู่ข้างๆชายหาดค่ะ ข้างๆก็เป็นทางรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ เห็นบ่คะ มื้อนี้อากาศดีก็เป็นความโชคดีของเราที่ได้ขึ้นมานี่ค่ะ ปกติอากาศอยู่นี่ก็มีแต่ฝนก็ฝนนะคะ เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวนีน่าสิให้พี่น้องเบิ่งรอบๆนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามารับชมคลิปแม่นีน่าเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวบันอื่นต่อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว มันมี อ้าวมันเป็นทางรถไฟค่ะ พอดีได้ยินเสียงทางรถไฟ <laughs> สวยมากนะคะ <coughs>
Fall over. You see him?
Yeah.
Come on round the other side and get the view.
พยายาม พยายามจะให้ติดเฉพาะครอบครัวเรานะคะ เพื่อความปลอดภัย โอ้ สวยนะลูกเนาะ Someday ที่นี่ gonna fall down <laughs> อืม เพราะ ว่า
Like that's already fallen down.
ไม่วันอีกไม่รู้กี่ร้อยปีนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดกับชายฝั่งชายหาดเลย สวยนะลูกเนาะ ค่ะนีน่าก็เดินเข้ามาข้างในนะคะ แต่ก็ยังไม่ เข้าไปข้างๆ เพราะว่าเขาปิดประตูล็อกไว้หมดเลยค่ะ ก็เลยไม่เห็นว่าอะไร บ้านร้างค่ะบ้านร้าง <laughs> ลงไปแล้วก็เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็พาอันมาล่ะค่ะ มันจะได้ฮู้จักเที่ยเนาะว่ามันเป็นจั่งใด Coffee bar นะคะ คุณพ่อกับคุณลูกก็ได้ เครื่องดื่มมา พักแรงก่อนนะคะ เหนื่อย มันร้อน ที่ coffee shop bar